สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเคราส์ดอบนะคะ Say hi ตอนนี้แวะมาสวนของเพื่อนนะคะทุกคน ว้าวดอกไม้สวยมากเลยพวกมา ว้าว วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศอยู่ที่ 27 องศานะคะทุกคน คุณลุงก็ชวนมาที่สวนเพื่อนนิดนึง ว้าว คุกมัน นั่นคือต้นเชอรี่ทุกคน โอ้โห ลูกโตมากเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ว้าว ทุกคนดู อ๋อลูกดกมากเลย ว้าว ดูนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆว้าว ลูกดูค่ะ นี่ โอ้โห เชอรี่ลูกโตมากเลย นี่ทุกคน เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้เราอยู่แค่ใต้ต้นของเขานะ ว้าว โอ้โห อีกเดือนหนึ่งเอ๊ะ เราจะได้เก็บหรือเปล่าทุกคนนะ คอยดูนะ เราจะเห็นลูกเขาไหมเนาะเนี่ยทุกคน โอ้โห ลูกโตมากเลย พี่น้องจ๋า เห็นไหมว้าว ลูกมา โอเค อันนี้ไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคนดู <laughs> โซเชียลเฮียว้าว ว้าว สวยมากเลย วันนี้ก็ใส่ชุดสบายๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าอากาศดีนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว พี่น้องจ๋า โอ้ das อุ้ย
Da
schon groß จ้ะ
hinten. Guck mal, da hinten ist schon Gurke dran.
อ่าฮะอุ้ยย่าอุ้ย
Siehst du da unten?
<laughs> ทุกคน เห็นไหมแตงกวาออกแล้วนะว้าย นี่ โอ้ย อะไร kaputt นะ อันนี้สงสัยไม่รอดแล้วทุกคน
Das war Thai-Bohnen.
โอ้โห
Guck mal, wie sie wachsen. Hier kommt das schon überall.
ja
Siehst du da? Da, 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 da.
อือฮึ นะโอเค super Rinder อุ้ย gut อืม für Suppe นะ gut จ้ะ
Riech mal.
อืม ja super wow
Hier brauchst du das da.
sehr lecker
Guck mal da hinten.
Wie heißt Name? Wie ist
Zitronenmelisse.
Ah, okay.
Zitronenmelisse. Guck mal hier.
Zitronenmelisse, okay.
Guck mal hier, wie viel kommt hier schon? Hier.
Oh, das ist มะยม
Hier.
มะยมเหรอ
Johannisbeeren.
มะยม in Thailand คนอุ้ย นี่ นี่ ทุกคนเจอแล้วมะยมนะนี่ ทุกคน นี่นี่มะยมมะยมทุกคน เห็นไหมโจฮันเนส เอาชิมมะยมให้ดูนะทุกคน นี่จะชิมมะยมให้ดูนะ อุ้ยเศร้าอ่ะ เปรี้ยว เราไอ มะยมฝรั่งนะทุกคนหรือว่าโยฮันเนสนะ แล้วก็ จะเป็นคะน้าแน่นอนเลยทุกคนนะ ทุกคน เราอยู่ในดงป่ากระเทียมนะเนี่ยกระเทียมนะจ้าพี่น้องจ้า ทุกคนว้าวสีสัน สวยมากเลย
Chili, das ist Chili da oben. Chili.
Ja, hier wie ist Name von die Blume?
Nein, Chili. Schöne Blume.
ชื่ออะไรคะอันนี้
Weiß ich nicht.
ว่า
So Omas Farben. Die vermehren sich wie Rattengift.
นี่เกสรเขาสวยมาก เกสรเขาสีแบบ
Da werde ich mal,
เหลืองม่วง
wenn die Knollen haben, werde ich mal die Samen aufheben, da können die ja selber.
มีสามสีนะเนาะโอ้โห เนาะ เหมือนพลาสติกเลยแต่สวยมากเลย
Ja, ist gut, ich hab die geholt.